ครับ สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้นะครับเราจะเข้าสู่ช่วงของการปฐมนิเทศเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับจะเป็นการเข้าสู่ระบบการเข้าเรียนนะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบโดยการผ่านไลน์กรุ๊ปนะครับ อ่ะนะครับ ให้นักศึกษาทุกท่านนะครับทำตามกระบวนการแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ อันดับแรกนักศึกษาทุกท่านหยิบมือถือขึ้นมาครับ อ่า นะครับ แล้วก็หยิบมือถือตัวเองขึ้นมา แล้วก็เช็คอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ของตัวเองครับ อ่า ว่าตัวเองเปิดอินเทอร์เน็ตหรือยังนะครับ ถ้าใครยังไม่มี Wi-Fi ครับ กดเข้าไป นะครับ ที่ Wi-Fi ของโรงเรียนเรานะครับ Wi-Fi ชื่อกัญญากรบริรักษ์นะครับ อ่า ครับ อ่า ค่อยๆเข้านะครับ อ่า มีใครเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ไหมครับ อ่า ถ้าใครเข้าไม่ได้นะครับ ยกมือนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมี ไอ ที ไปช่วยนะครับ มีใครเข้าไม่ได้ไหมครับ อ่า แล้วก็เตรียมอีเมลนะครับ เตรียมอีเมล นะครับ แล้วก็หยิบรายชื่อนักเรียนนะครับ ที่คุณครูแจกให้เมื่อเช้าครับ เป็นรายชื่อมีชื่อนามสกุล และก็รหัสประจำตัวนักเรียนครับ เพื่อที่จะเข้าใช้ระบบของเรานะครับ ผู้ที่จะเข้าใช้ระบบต้องมีชื่อนามสกุล และก็รหัสประจำตัวที่คุณครูตั้งไว้นะครับ อ่า ครับผม เข้ามาเรียบร้อยเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ครับผม อ่า และนักศึกษาทุกท่านครับ เข้าไปที่ ไลน์กรุ๊ปรุ่นเจ็ด ครับผม เข้าไป ไลน์กรุ๊ปของรุ่นตัวเองนะครับ อ่า พอเข้า ไลน์กรุ๊ปปุ๊บครับ คุณครูก็จะส่งแบบนี้ครับ เข้าไปให้ นะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ครับ อยู่ในกลุ่ม อ่า เดี๋ยวคุณครูลอง ลองให้ดูหน้าตาสักครู่นะครับ เดี๋ยวคุณครูออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ คุณครูออกจากหน้านี้ไปก่อน เดี๋ยวคุณครูให้เข้าไลน์กรุ๊ปนะครับ อ่า นะครับ คุณครูเข้าไลน์กรุ๊ป อ่า อ่า นักศึกษาเปิดไลน์ขึ้นมาได้หรือยัง เปิดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ อ่า ไปที่ไลน์กลุ่มครับ อันนี้นะครับเป็นรูปแบบของการเรียนคุณครูก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ผ่าน Google Drive นะครับ อ่า คุณครูก็จะส่งลิงก์ให้กับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ อ่า ครับ ครูก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะส่งไปที่ไลน์กลุ่ม ของนักศึกษา อ่านะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับแล้วคุณครูก็จะส่งมันก็จะมีลิงก์เหมือนข้างล่างเนี้ยนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวคุณครูเชื่อม อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คุณครูเชื่อมต่อไลน์ก่อน สักครู่นะครับอ่า ต่อไปนะครับ อ่า นี่ครับคุณครูก็จะส่งเข้าไลน์กลุ่มครับ อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับลิงก์ไลน์ก็จะเข้าครับ ก็จะเข้าไลน์กลุ่มของนักศึกษานะครับ พอหลังจากนั้นทุกคนเจอไลน์แล้วครับทุกคนกดเข้าไปที่ที่ครูส่งให้ อ่ากดเข้าไป ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ อ่านะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าถ้าใครติดขัดตัวนี้นะครับถ้าขึ้นแบบนี้กดแล้วเข้าไม่ได้นะครับให้ใส่อีเมลตัวเองนะครับ อ่านะครับ แล้วก็นักศึกษาก็กด next นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ password ตัวเองนะครับรหัสอีเมลตัวเอง ครับแล้วก็กด next นะครับ อ่าครับมันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นักศึกษาก็เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนได้เลยครับ อ่าก็จะมีหน้าแรกครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับก็จะเจอ แนะนำอาจารย์ผู้ควบคุมรายวิชานะครับก็คือครู นะครับแล้วก็ก็จะเป็นอาจารย์ผู้สอนนะครับอย่างรายวิชานี้ก็จะเป็นอาจารย์อนิสา นะครับเป็นผู้ ควบคุมรายวิชานะครับพอหลังจากนั้นครับนักศึกษาก็ใส่ชื่อนามสกุลตัวเองครับชื่อใส่คำนำหน้านะครับคุณครูก็จะพิมพ์ชื่อตัวเอง นายฐานุพงศ์ ครับ ใส่คำนำหน้าด้วยนะครับศุภเลิศวรวิทย์ หลังจากนั้นครับใส่รหัสนักศึกษาครับ หกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่าครับผมแล้วนักศึกษาก็กดถัดไปครับ นี่ครับ ก็จะมีเนื้อหานะครับทั้งหมดเลยนะครับก็จะบรรยายเลยครับว่าเอกสารนี้นะครับให้ผู้เรียนศึกษา เอกสารประกอบการเรียนการสอนจนเข้าใจครบถ้วนหากผู้เรียนเกิดข้อสงสัยนะครับให้สอบถามอาจารย์ให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบหลังการเรียนมีทั้งหมดยี่สิบห้าข้อข้อหนึ่งถึงข้อสิบข้อละสามคะแนนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับข้อสิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบห้าข้อละสี่คะแนนก็จะมีเนื้อหาครับทั้งหมดเลยครับให้นักศึกษาศึกษาก็ค่อยๆอ่านนะครับ ครูเปิดระบบให้เรียนหลายวันครับอันเนี้ยเรากำหนดอย่างรายวิชาหนึ่งเนี่ยครับเรากำหนดไว้ให้นักศึกษาเรียนเนี่ยครับประมาณห้าวันประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ อ่าพอนักศึกษาอ่าน ศึกษา handout เสร็จเรียบร้อยครับ พอใจแล้วครับกดเข้าไปครับ อ่าครับก็จะมีวิดีโอบางบางบาง part จะมีวิดีโอนะครับ อ่านะครับแล้วนักศึกษาก็ทำข้อสอบ นะครับทำข้อสอบเสร็จนักศึกษาก็กดถัดไปนะครับแล้วก็กดคำว่าส่งนะครับ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่หน้าตาพอ เข้าตรงนี้เสร็จนะครับนักศึกษาก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมครับครูส่งเข้าไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ ครู่นะครับ อ่าพอนักศึกษากดลิงก์เข้าไปปุ๊บนะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ช่องแรกครับให้ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสประจำตัวแล้วก็จะพบข้อสอบอะไรเยอะแยะมากมายนักศึกษาก็ปฏิบัติกดถัดปะทำตามกระบวนการ เรียน หนึ่ง หนึ่งรายวิชานี่ครับเรามีกำหนดเรียนประมาณหนึ่งสัปดาห์นักศึกษาไม่ต้องรีบบางวันอาจจะอ่านได้สองหน้าสามหน้านะครับข้อสอบยังไม่ต้องทำส่ง นะครับแล้วก็สามารถดูคะแนนดูอะไรของตัวเองได้เห็นไหมครับพอนักศึกษาทำมาเสร็จเห็นไหมครับฐานุพงศ์ศุภเลิศวรวิทย์ตรวจสอบได้เลยครับว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่เห็นไหมครับนักศึกษาฐานุพงศ์ปุ๊บได้คะแนนทำไปเมื่อกี้ได้ แปดคะแนนเต็มสามสิบเห็นไหมครับนักศึกษาสามารถตรวจสอบคะแนนตัวเองได้เลยครับว่าตัวเองทำได้เท่าไหร่ นะครับเห็นไหมครับ สามารถบอกได้ด้วยครับว่านักศึกษาผิดข้อไหน นะครับบอกได้ว่าผิดข้อไหนแต่ไม่ได้เฉลยพอหลังจากนั้นครับระบบเนี้ยดียังไง ระบบเนี้ยครับมันสามารถตรวจสอบได้เลยว่านักศึกษาของครูเห็นไหมครับ รุ่นเนี้ยครับที่เรียน อ่อนข้อไหน เห็นไหมครับคำตอบข้อที่หนึ่งสมมุติว่านักเรียนเรียนสิบคน มันจะบอกเลยว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนตอบผิดเยอะสุด ข้อที่สอง นักศึกษาตอบได้ผิด น้อยสุดแล้วครูก็จะรู้เลยว่ารุ่นนี้ครับ มีความเข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนเช่นครูสอนเรื่อง vital sign นักศึกษาตอบครูถามว่า vital sign ประกอบด้วยทั้งหมดกี่ตัวหรือว่าไวข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ vital sign แล้วนักศึกษาก็ตอบข้อนี้ผิดทั้งห้อง ครูรู้เอาได้เลยว่านักศึกษาไม่เข้าใจเรื่อง vital sign ประกอบด้วยทั้งหมดกี่ตัวครูก็จะมาช่วยขัดเกลาให้ในวันที่เราสอบจบนะครับอันนี้นะครับก็คือเรื่องของอ่าวิธีการดูและก็ความดีความที่สะดวกนะครับต่อการดูว่าแต่ละกรุ๊ปเนี่ยครับมีข้อบกพร่องหรือว่าอ่อนตรงไหนนะครับและเนี่ยคือครับใบแสดงผลการเรียนนะครับนักศึกษาก็จะได้ใบแสดงผลการเรียนแบบนี้ครับทุกคนครับนะครับแล้วก็ใบประกาศนะครับก็จะเป็นหลักสูตรการดูแลเด็กเล็กและผู้สูงอายุแปดร้อยสี่สิบชั่วโมงนะครับอันนี้คือตัวอย่างใบประกาศ นะครับอันนี้ตัวอย่างนักเรียนเหรียญทองครับถ้านักศึกษาเรียนได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ครับนักศึกษาก็จะได้เกรดใบตัวนี้กลับนะครับอ่านี่ครับ ใบผู้นำดีเด่น นะครับถ้าใครทำกิจกรรมนะครับเป็นหัวหน้าห้องหรือว่าอาสาช่วยเหลือเพื่อนได้รับการเสนอชื่อจากเพื่อนนะครับนักศึกษาก็จะได้ใบตัวนี้ไปนะครับอันนี้ก็คือระบบการเข้าเรียนนะครับถ้าเกิดว่านักศึกษาท่านไหนสงสัยเข้าระบบไม่ได้นะครับก็ค่อยๆปรึกษาครูเป็นส่วนตัวนะครับนี่คือระบบการเรียนการสอนของเราซึ่งไม่ยากเลยนะครับคุณครูก็หวังว่านักศึกษาทุกคนนะครับจะเรียน และก็ช่วยเหลือเพื่อน สิ่งที่ครูอยากเห็นครูไม่ได้อยากเห็นทุกคนเรียนเอาตัวรอดคนเดียว ครูอยากให้ทุกคนช่วยเหลือกันครับ ครูอยากให้ทุกคนแบ่งปันความรู้กันครับใครไม่เข้าใจตรงไหน ปรึกษาครูปรึกษาเพื่อน นะครับแล้วก็ปรึกษาอาจารย์ผู้สอน นะครับครูอยากให้บัณฑิตบุคลากรคนที่เรียนจบจากครูเนี่ยครับ ได้รับความรู้ที่ถูกต้องตามมาตรฐานทางการพยาบาลเป็นมาตรฐานวิชาชีพครูไม่อยากครูบอกเสมอว่า คนที่เรียน นะครับเราทำไม่ถูก ทำไม่เป็นไม่ปลอดภัยเราจะไม่ทำเราจะทำให้คนไข้ปลอดภัยเท่านั้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเรียนนะครับและก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วพบกันในวันสอบจบนะครับสวัสดีครับ